สวัสดีครับเพื่อนๆ เนื่องจากมีคนขอรีวิว A 200 มาครับ A 200 มาพร้อมกับล้อขนาด 18 ครับลายล้อแบบนี้เลย ไฟท้ายก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลย อันนี้ก็จะเป็นภายในนะครับเพื่อนๆ เบาะก็จะเป็นแบบ Dinamica Microfiber ครับเพื่อนๆ พื้นที่จัดเก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างขวางครับผมสามารถจัดเก็บได้เยอะ เบาะหลังก็จะเป็นชนิดเดียวกับเบาะหน้าครับเพื่อนๆ กว้างด้วยครับเพื่อนๆ มีแอร์หลังให้ด้วย และมาพร้อมกับจอยาวพวงมาลัยแบบท้ายตัดนะครับเพื่อนๆ นี่ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของคอนโซลหน้านะครับ คันนี้ครับผมมาพร้อมกับซันรูฟครับเพื่อนๆ สามารถเปิดได้ทั้งม่าน และเปิดได้ทั้งกระจกเลยครับเพื่อนๆ สายถ่ายรูปสายรับลมแน่นอนครับ ตอบโจทย์แน่นอน และยังมาพร้อมกับ MBU X7 ครับเพื่อนๆ สามารถสั่งการได้ด้วยเสียง นี่ และยังมาพร้อมกับไฟ Ambient Light แบบ 64 สี หรืออยากให้ mix สีกันเองก็ได้ครับเพื่อนๆ แน่นอนครับ สายสีสันวัยรุ่นวัยรุ่นชอบแน่นอนครับเพื่อนๆ แล้วก็ยังมาพร้อมกับแอร์ตรงกลางนะครับ ซึ่งเป็นแอร์2โซน สามารถแบ่งแยกซ้ายขวาได้ด้วยครับเพื่อนๆ ร้อนหนาวปรับได้ตามใจครับเพื่อนๆ และยังมาพร้อมกับโหมด Dynamic Select หรือโหมดการขับขี่ครับ ที่ประกอบไปด้วย Comfort Eco Sport และ Individual ครับเพื่อนๆ เพื่อนๆ สามารถเลือกได้เลยว่าชอบขับขี่แบบไหน สำหรับเพื่อนๆ คนใดนะครับที่สนใจรถยนต์ Mercedes-Benz สนใจ A200 แวะมาได้ครับ Premage Autohaus เบนซ์สุราษฎร์ธานีครับ